ฮัลโหล เอบอลูก เอ
มีกันอยู่สองคนแม่ลูกค่ะ เมื่อก่อนก็เย็บผ้าค่ะ ก็ทำนาไปด้วยเย็บผ้าไปด้วย
ฐานะก็ไม่ไม่รวยหรอกค่ะ พอมีพอกินไปเรื่อยๆค่ะ
น้องเขาเรียนดีค่ะ เรียนเก่งค่ะ ทีนี้น้องก็จบแล้วก็เขาก็ขอไปทำงานที่กรุงเทพค่ะ ที่สมุทรปราการ ทำงานโรงงาน ได้ประมาณเจ็ดเดือน น้องก็กลับมาบ้าน แล้วน้องก็จะมาเดินเรื่องไปต่างประเทศ ลูกเขาบอกอยากอยากไปไต้หวัน เขาก็มีความตั้งใจดีค่ะ ไปหาตังค์ก็เอาไปก็ไปห่วงค่ะ ก็ห่วงลูกชาย มีคนเดียวเนาะก็ห่วง
แม่ครับ
ครับ
ผมคิดว่า สิไปเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันจักสองสามปีเด้อแม่
หึ สิไปอยู่ต่างบ้านต่างเมือง มันสิบ่ลำบากบ่ล่ะลูก
บ่ลำบากหรอกครับ ผมไปแบบถูกกฎหมาย กินนอนก็ที่โรงงานเลย มีหมู่คนไทยในอยู่ไต้หวันก็หลายอยู่ ค่าแรงเนี่ย ก็ได้หลายอยู่
อืม
แม่ครับ ผมสิตั้งใจเฮ็ดงาน เก็บเงิน และสิกลับมาอยู่ดูแลแม่เด้อครับ
ส่งข่าวกันทุกวันค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นที่ไปเลยค่ะ ก็โทรหาลูกชายทุกวันเลย ก่อนทำงานก็โทรตอนเช้าน้องจะโทรมาหาแม่ ตอนเลิกงานก็โทรกลับมาหาแม่ตอนสองสามทุ่ม เขาเลิกงานเขาก็จะโทรกลับมาทุกวัน บอกทุกอย่างค่ะว่าดีค่ะ เฒ่าแก่ก็ใจดี ค่ะ เพื่อนร่วมงานเขาก็ดี
ฮัลโหลครับแม่ คิดฮอดเด้อแม่เด้อ ครับ
ก็ส่งตังเข้าบัญชีเขามาแม่ก็อัพบัญชีให้เขาชีวิตก็เริ่มดีขึ้นค่ะรู้สึกก็มีความสุขเนาะลูกไปทำงานก็ได้ตังเก็บเงินเก็บอะไร ชีวิตคงจะดีขึ้นแม่แม่ก็คิดอย่างนั้นไง ค่ะ
สองปีกว่าๆเดี๋ยวผมก็กลับไทยแล้ว
แล้วพี่ไปทำอะไรที่บ้านได้แล้ว
ได้พี่
ช่วยช่วยเต็มที่ไว้
โอเคพี่ เฮ้ย เป็นไรเพื่อน มึงฟังกูเพื่อนเดี๋ยวมึงตั้งสติก่อนเพื่อนมึงได้ยินกูปะเนี่ย ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเอ้ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเพื่อน
อย่ามายุ่งกูพี่ไม่รู้ว่ะไปโดนอะไรมาวะ
เอ้ย เพื่อนเพื่อนมึงฟังกูมึงได้ยินกูปะเนี่ย ใจเย็นใจเย็นพี่ไปทำอะไรมาวะ
เฮ้ย เฮ้ยคุยกันดีๆ
เฮ้ยไม่พวกพวกกูไม่ได้ทำอะไร
เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยเป็นไรวะเอ๊ะ เอ๊ะ ฟื้นสิวะ
เอ๊ะอย่าเป็นไรเอ๊ะ
เอ๊ะตื่นดิฟื้นมึงเป็นไรวะตื่นมึงฟื้นเร็วๆเฮ้ยมึงฟังพี่ได้ยินพี่ไหมเนี่ย
ผู้ก่อเหตุได้ถูกดำเนินคดีและส่งฟ้องศาลที่ไต้หวันในความผิดฐานเสพยาเสพติดและทำร้ายร่างกายผู้อื่นศาลจึงพิพากษาให้ลงโทษจำคุกแปดปี
น้องก็รักษาอยู่ที่ต่างประเทศประมาณอยู่ที่สี่เดือนค่ะฟื้นมาก็ไม่เหมือนเดิม
เดินก็ไม่ได้พูดก็ไม่ได้ พิการซีกขวาหมดเลย ดิ้นรนทุกอย่างที่ได้ลูกกลับมาค่ะ เขาได้กลับมาเมืองไทย ตอมอเข็นออกมาจำน้องไม่ได้เลยเขาผอมผอมแบบ กระดูกเนี่ยติดเนื้อติดกระดูกเลยผิวนี้แห้งเลย เขาก็จำแม่ไม่ได้แม่ก็จำเขาไม่ได้ ขายที่มารักษาน้องว่าจะพาน้องไปผ่า ไปผ่าตัดที่ โรงพยาบาลเอกชน ทีนี้พอน้องไปหมอก็ตรวจ ตรวจร่างกายน้องแล้วก็ เอ็กซเรย์อะไรแล้วเขาก็ไม่ผ่า เขาบอกว่าเป็น เส้นอะไรที่ไอ้กระดูกมันเส้นประสาทเกี่ยวกับกระดูกอะไรนี่แหละ ที่ไขสันหลังน้องถ้าผ่าน้องก็จะตายหมอบอก ก็จะเสียตังค์เป็นแสน แล้วน้องก็จะเสียชีวิต ค่ะ แม่ก็เลยไม่ผ่า ก็เลยเอามาดูแลเอง เผื่อเขาดีขึ้นค่ะ อนาคตไม่มีแล้วหมด ก็เลือกที่จะสู้ต่อไป ตอนนี้ก็มีกำลังใจขึ้นมาก็มีเพื่อนมีอะไรก็เขาก็ปลอบใจก็มีเพื่อนลูกชายเขาก็มาเยี่ยมลูกชายเพื่อนเขา ก็ก็ก็สู้เพื่อลูกค่ะต่อไปก็คือจะสู้ให้เขาเผื่อเขาหายค่ะ สู้จนกว่าจะหมดลมหายใจ ก็อยากฝากทุกคนที่เดินทางไป ทุกคนก็อยากไปหา ประสบการณ์กับความสำเร็จหาเงิน อยากให้ทุกคนที่ไปไต้หวันก็ อย่าไปทำร้ายกันเลยมีอะไรก็ช่วยเหลือกันก็ขอให้ทุกคนเขาให้เขาดูแลซึ่งกันและกัน แม่ก็มีฝากไว้แค่นี้ค่ะ
สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริง ของนายวัชรินทร์ โยงไธสง ความสำเร็จเป็นสิ่งที่ทุกคนตามหาและอยากได้ แต่ไม่ใช่ทุกคน ที่จะประสบความสำเร็จเพียงเพราะมีความตั้งใจและพยายามเท่านั้น หากแต่ต้องรู้หลักการประคองชีวิต ให้อยู่อย่างมีสติประคับประคองตนเองให้รอดพ้นจากภัยอันตราย จากปัจจัยภายนอกที่อาจคาดไม่ถึงและนำไปสู่การสูญเสียโอกาสและอนาคตดังเช่นกรณีของคนต้นเรื่อง การเรียนรู้จากความผิดพลาดเป็นสิ่งที่ดีแต่จะดียิ่งกว่าถ้าคุณเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของคนอื่น